สวัสดีค่ะ Year 4 วันนี้เรามีเขียนไทยเนอะจำได้ไหมว่าวันศุกร์นู้นวันศุกร์ที่แล้ว นะคะ โรงเรียนส่งอันนี้ให้พวกเราใช่ไหม อันนี้คือครูแพรทบทวนเรื่องของคำกริยาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องสุดท้ายของเราคือคำวิเศษ วันนี้ครูแพรทบทวนเรื่องของคำกริยา ฉะนั้นในหน้าหนึ่งนะคะ ในหน้าหนึ่งที่ครูแพรให้ไว้จะเป็น เอกสารทบทวน ส่วนหน้าที่สองเป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่หนึ่งอันนี้ง่ายมากเลยครูแพร ให้ประโยคมา แล้วให้เรากากบาทใช่ไหมคะ ให้เราทำกากบาทคือเครื่องหมาย x เนี่ย ตรงช่องที่เป็นคำกริยาที่มี กรรมมารับ กับอีกอันหนึ่งคือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับ ฉะนั้นเราอ่านประโยคให้ดีๆ อย่างเช่นประโยคข้อที่หนึ่งแม่ไก่จิกข้าวเปลือก เห็นไหมแม่ไก่จิกข้าวเปลือกหาคำกริยาให้เจอว่าคำกริยานั้นคืออะไร คำกริยาคือคำว่าจิก เห็นไหมแม่ไก่เป็น subject ของประโยค เป็นประธานของประโยค จิก เป็นกริยาของประโยคนะคะ ฉะนั้นแม่ไก่จิกอะไรข้าวเปลือกเห็นไหมข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเป็นกรรม ฉะนั้นจิกอันนี้ มันต้องมีกรรมมารับหรือไม่ต้องมีกรรมมารับ ต้องมีกรรมมารับใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็เขียนกากบาทตรงช่องนี้ เข้าใจยัง ดูดีๆ ดูอ่านประโยคแล้วดูว่า กริยา ต้องมีกรรมมารับหรือว่าไม่ต้องการกรรม ถ้าไม่ต้องการกรรมคือ มันสามารถ จบประโยคได้โดยสมบูรณ์ด้วยตัวของมันเอง อย่างเช่น ครูแพรนั่ง จบไหม จบ ครูรู้แล้วว่าครูแพรนั่ง ใช่ไหมคะ ครูแพรเดิน อ่ะ รู้จบประโยคเลย ประโยคสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าบอกว่า ครูแพรตี ตีอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าบอกว่า อะไรดี ครูแพรทำอะไรล่ะ ใช่ไหมประโยคยังไม่จบยังไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นมันต้องการกรรมมารับ ฉะนั้นดูดีๆนะคะ แค่10ข้อเท่านั้นเอง ให้เลือกว่ากริยาที่เราอ่านนั้นเป็น กริยาที่ต้องมีกรรมหรือไม่มีกรรมมารับนะคะ กับอีกหน้าหนึ่งหน้าที่สองวันนี้ขออธิบายงานก่อนเนอะหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองคือ ครูแพรให้คำกริยามา 15 คำนะคะ ให้เราเอาคำกริยานี้มาแต่งประโยคให้ได้ความนะคะ แต่งประโยคให้ได้ความสมบูรณ์นะคะ แค่นั้นเองวันนี้งานน้อยมาก เพราะว่าเป็นแบบฝึกหัดทบทวนของเรานะคะ ฉะนั้นทำเสร็จแล้วอย่าลืมอัปโหลดลงใน Class Dojo โชว์ให้ครูแพรดูนะ ว่าเราทำได้ไม่ได้แค่ไหนครูแพรอยากดูตรงแต่งประโยคมากกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เราครูแพรจะเริ่มฝึกเราให้เขียนมากขึ้นให้เขียนสำนวนต่างๆ ให้คล้ายๆกับคนไทยมากขึ้นนะคะฉะนั้น ตอนนี้อันนั้นคืองานของวันนี้นะคะสำหรับตอนนี้เรามีเขียนไทยใช่ไหมเอาสมุดเขียนไทยขึ้นมา แล้วเปิด สมุดเขียนวันที่วันนี้วันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 นะคะเขียนวันที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูแพรจะได้บอกคำเขียนไทยคำที่หนึ่งเอาคำว่าสัปดาห์ สัปดาห์คำที่สองวิชานี้ครูพันไม่ชอบคณิตศาสตร์เขาอ่านว่าคณิตศาสตร์ก็ได้หรือบางคนจะอ่านคณิตศาสตร์ก็ได้ตอนนี้เขาอนุโลมให้อ่านได้สองแบบนะคะคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์สังสรรค์ สังสรรค์คำที่สี่อุดมการณ์ อุดมการณ์คำที่ห้าโจทย์เลข โจทย์เลข คำที่หก อนุรักษ์ อนุรักษ์ คำที่เจ็ด ปรากฏการณ์ <coughs> ปรากฏการณ์ คำที่แปด อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ คำที่เก้า ประโยชน์ ประโยชน์ คำที่10ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ครูแพรทวนให้นะคะ คำที่หนึ่ง สัปดาห์ คำที่สอง คณิตศาสตร์ คำที่สาม สังสรรค์ คำที่สี่ อุดมการณ์ คำที่ห้า โจทย์เลข คำที่หก อนุรักษ์ คำที่เจ็ด ปรากฏการณ์ คำที่แปด อนุสาวรีย์ คำที่เก้า ประโยชน์ และคำที่10ลิขสิทธิ์ เสร็จแล้ว อัปโหลดให้ครูแพรดูใน Class Dojo นะคะ เดี๋ยวครูแพรเช็คคะแนนให้ หรือจะให้คุณแม่ตรวจให้ก็ได้นะคะ แล้วก็อัปโหลดให้ครูแพรดูด้วย โอเคค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะคะ ฉะนั้นครูแพรจะปล่อยให้เราไปแต่งประโยคเองและใครเสร็จแล้วก็ วันนี้ก็จะได้ free time เยอะหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ